ของ ภาพนะฮะก็คือทีวีนะครับ ตอนนี้ผมมาแนะนำนะครับทีวีรุ่นนี้นะครับขนาดเรามาดูขนาดก่อนนะฮะตอนนี้ขนาดไซส์นะครับ big size ใหญ่เลยนะครับขนาด เจ็ดสิบห้า นิ้วรุ่นนะฮะ แอล เอ็กซ์ แปดร้อย นะครับความละเอียดตัวนี้นะฮะอยู่ที่ โฟร์ เค HDR แปด ล้านพิกเซลนะครับผมนะฮะ Chromecast Built-in นะฮะ Google อ่าโอเค Google นะฮะแล้วก็ Dolby Vision นะครับ Dolby Atmos นะครับผมความคมชัดตัวนี้ก็อยู่ที่ แปด ล้านพิกเซลนะครับขนาดไซส์ เจ็ดสิบห้า นิ้วนะครับไซส์ big size ใหญ่เลยนะฮะตัวนี้ก็มีมาเราเอามาจัดเป็นตัวโปรโมชั่นนะครับในงานของ Panasonic นะครับแฟร์นะครับผมนะฮะตัวนี้ราคาพิเศษนะครับ ในงานถ้าซื้อลูกค้าถ้าลูกค้าซื้อในงานนะครับผมอ่ะเรามาดูสเปคว่าทีวีตัวนี้มันสามารถทำอะไรได้บ้างและเล่นอะไรได้บ้างนะฮะระบบปฏิบัติการอ่ะเรามาคุยก่อนนะครับทีวีตัวนี้ระบบปฏิบัติการเป็น Android ที วี สิบเอ็ด นะฮะเป็นระบบปฏิบัติการ Android ที วี สิบเอ็ด นะครับนะฮะ Android ที วี นะครับผมมันสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับนะฮะคือทีวี Android ที วี รุ่นนี้หรือ เจ็ดสิบห้า นิ้วทีวีรุ่นนี้นะครับมันสามารถ นี่ครับโหลดแอปพลิเคชันที่เราชื่นชอบได้นะครับใน Google Play หรือ Play Store นะครับนะฮะเราอยากจะโหลดอะไรนะครับเราก็ไปที่ตัว Google Play หรือ Play Store นะครับ YouTube Netflix ทรู ไอ ดี นะฮะ เอ เอส Pay นะครับแอปพลิเคชันมันสามารถโหลดได้ใน Google Play หรือ Play Store ได้มากกว่า ห้าพัน แอปนะฮะ ห้าพัน แอปนะครับ แล้วทีวีสมัยนี้ยุคนี้นะครับทีวีสมัยนี้ยุคนี้เราดูทีวีผ่านอินเทอร์เน็ต หรือผ่านออนไลน์โดยที่เราไม่ต้องใช้ จานดาวเทียมหรือกล่องจานดาวเทียมนะฮะขอให้เพียงแค่ลูกค้ามีอินเทอร์เน็ตหรือมี Wi-Fi ที่บ้านนะครับอินเทอร์เน็ต Wi-Fi ที่บ้านก็อินเทอร์เน็ต Wi-Fi สายแลนนะครับหรือ hotspot มือถือนะฮะเราสามารถมาเชื่อมต่อกับตัวทีวีของ Panasonic เจ็ดสิบห้า นิ้วได้นะครับแล้วตัวนี้นะครับ YouTube นะฮะสมัยนี้นะครับเราไม่ต้องค้นหา ใน YouTube แล้วนะครับตัวนี้มีฟังก์ชันพิเศษนะครับ มีฟังก์ชันพิเศษนะครับตรงนี้จะมีรีโมทคอนโทรลเขาเรียกว่า Google Assistant หรือสั่งงานด้วยรีโมทคอนโทรลผ่านรีโมท คอนโทรลที่ตัวนี้ได้เลยนะครับหรือเราสามารถเลือกแอปพลิเคชันบนรีโมทคอนโทรลบนหน้ารีโมทคอนโทรลได้นะครับได้ง่ายดายและก็ใช้งานได้ <coughs> แบบสะดวกรวดเร็วนะครับแล้วเรามาสาธิตกันนะครับผมว่า เวลาเราค้นหา คอนเทนต์ YouTube ค้นหา Netflix ค้นหา แอปพลิเคชันต่างๆเราสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับ สภาพอากาศพิษณุโลก อ่าเห็นไหมครับ
วันนี้จะมีพายุฝนฟ้าคะนอง
เนี่ยครับ นี่เลยครับเราสามารถรู้ได้เลยครับว่าวันนี้
อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสามองศาและต่ำสุดยี่สิบห้าองศา
ในพิษณุโลกหรือว่า <coughs> ที่ไหนเนี่ยครับผม <coughs> อากาศเป็นยังไงบ้างหรืออะไรยังไงบ้างนะครับผมนะฮะ อ่ะนะครับส่วนเรื่องโปรโมชั่นนะครับตัวนี้ขนาดเจ็ดสิบห้านิ้วนะครับปกตินะครับ นี่เลยครับผม สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับผมแต่ในงานนะครับหนึ่งถึงวันที่สิบห้านี้นะครับลูกค้านะครับรับส่วนลด เพิ่ม นะฮะ สามพัน บาทไปเลยนะครับลด สามพัน บาทไปเลยนะครับผมสำหรับลูกค้าที่ ซื้อสินค้าของ Panasonic หรือซื้อทีวีเจ็ดสิบห้านิ้วนะฮะตัวนี้สามารถลด ลดไปเลยครับ สามพัน บาทนะครับตอนนี้ ครับอ่ะ
อ่า